กราบสวัสดีคนเกลียดปั๊บปี้เท้าทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในช่องฉลาดวันนี้ by เพชรจ้านะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมแทงกี้นะครับ อืม อ้าวปืนลั่นสักหน่อย วันนี้เป็นวันเปิดคลิปต้องยิงปืนฉลองครับ อืม ปึ้ง แล้วก็ let's go เลย ตอนนี้ครับเรากำลังเจอเจอศัตรูนะครับเป็นจากระยะไกลนะครับด้วยกล้อง ในกล้องก็ถังครับ เนี่ยครับนี่ แล้วก็เล่นเล่นไปกันเลย เอาละเอาละ ดูมาอันนี้นะเป็น map domination นะก็คือการยึดธงกันนะครับ อ้าวธงอยู่ตรงนี้เองเหรอ โอเคงั้นก็ ก็เสร็จโจรสิครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะ เพราะตรงนี้อีกไม่นานกำลังจะเป็นสนามรบที่ดุเดือดแล้ว nice นี่ครับตรงนี้เสียงมากเลย แต่ว่าเราจะมาเฮฟเข้ากันครับ เนี่ย เอาละเอาละดักไว้
มันผูกมันโอ้ยตั้งแล้ว
อ้าวธงปลอมนี่ เอาละควรจะหาไว้เกินเลย
นี่นี่กระบอกมันโตเออนั่นน่ะ อ๋อ
มันหาไม่ได้เกมมันอ่ะคือมึงทำไม่ได้
ว่ามันไม่ต้อง
ก็ไอ้พวกไดโนเสาร์มันเล่นไม่เป็นนี่
ก็มันมาจับนั่นทุยแล้วก็เออต้องไล่
นี่ครับตรงนี้เห็นจำไหม
เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออ นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าเขียนเนี่ยตังค์ก็
เอาเอ้ย อ้าวนี่
มาแม่มัน นะ
อ๋อ เชื่อ
เอาโหมาถึงที่นั้นมา แม่ เราเราตัดตรงนี้เราเรา
เนี่ยนะครับเราจะลองจะรอกันเลยนะครับเว้ย เออเออตัว อ๋อผิดเหรอ น้องบอกว่าแบบนี้จะบั๊กนะทุกคน มาเราออกกันเถอะ ดีจะได้นะ อ้าว เออพวกคุณช่วยคิดหน่อยว่าผมจะไปทำงานอะไรดี ที่ได้เงินเยอะๆครับ
หน้าเลย
นี่ร้อยสิบห้า
เด็กๆมันน่ารัก แม่เด็กผมไม่ไหนมันน่าตามอยู่เลย
เออเด็กๆช่วยไอ้คนอ้วนนั่นน่ะเหรอ
เออไอ้นั่นเด็กอ้วนแต่มันอ้วนมันดี
แล้วได้ใจดีให้รถคันนี้
เราอินเดียเป็น
ไอ้นี่เราเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นต้องเลย
เปล่า
เนี่ยเล่นเกมรถถังแล้วก็วางกล้องแบบนี้มันเหมือนเราอยู่บนรถถังเลยนะเว้ยพวกคุณลองดูดิ นี่มันตีนตะขาบว่าล้อยางเนี่ย เฮ้ยจอยเฮ้ยปุ้งอัดแล้วดอกที่หนึ่ง เฮ้ย ปึ้ง ปึ้งเฮ้ยปัง ปัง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  แล้วก็ ยับ lost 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 อืม เขานิ่งนะครับรถคันนี้นิ่งแล้ว รับประกันว่านิ่งแล้วนะครับตอนนี้ อ้าวพังแล้วครับรถถังผม พังแล้วรถถังเราพังแล้ว ทีมเราชนะเชื่อเลยครับว่าเราชนะแน่ เชื่อเลยว่าทีมพวกเราชนะแล้ว เชื่อเถอะ นะแล้วเห็นไหมล่ะครับโอ้โห ชนะครับ แมตช์ต่อไป เออหน้าแดงเลย แมตช์ตอนนี้ครับรบกันครั้งแมตช์ต่อสู้ครั้งที่สองครับตอนนี้ เอาฟังแล้ว โอเคแมตช์ต่อสู้ครั้งที่สอง ผมเลือกทียี่สิบหกเนี่ยเกาะ เดี๋ยวรอเวลาก่อน เนี่ยผมทียี่สิบหกคันนี้เลย พวกคุณเชื่อไหมล่ะว่าเกมหาเงินในชีวิตจริงอ่ะมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับพวกคุณเชื่อไหม เพราะข้อที่หนึ่งมันให้ของรางวัลที่ราคาสูงเกินไป ซึ่งชีวิตจริงมันทำไม่ได้หรอกครับคุณเพราะว่าช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีด้วย และและผู้สร้างเกมจะเอาทุนตั้งเยอะแยะมาจากไหนเพื่อมาแจก iPhone ล่ะ นี่แหละครับคือคือความหลอกลวง อย่างคำว่าไอ้หลอกลวง นะครับมันหาเงินไม่ได้จริงหรอกพวกคุณเชื่อไหมล่ะ เพ <coughs> ราะผมพิสูจน์มาแล้ว มันไม่แจ้งมันไม่แจ้งหาเลยครับขนาดผมสะสมของรางวัลครบแล้ว โอเคงั้นผมว่าเราไม่มีอะไรมากที่จะมาเตือนพวกคุณอีกต่อไปแล้วให้พวกคุณไปคิดไต่ตรองพิจารณาเอาเองเลย ปัง
เออ มันก็เนื้อแข็งแล้ว
เชื่อผมเถอะ
อย่างเนี้ย
ตอนนี้เรามามาที่ปารีสนะครับโอ้โห คือตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าว่ามันไม่ได้มีแผนที่บอกมันให้ first person เลย นี่ผมตั้งกล้องแบบนี้เหมือนพวกคุณอยู่ในรถถังเลยเชื่อไหมล่ะ เฮ้ยผมเห็นสีแดงแล้วผมเห็นศัตรูแล้ว เฮ้ยพวกคุณผมเห็นศัตรูแล้ว เนี่ยเวลามันค้างๆเกมนี้มันชอบเปิดเผยตำแหน่งนะเชื่อไหมล่ะอันตรายนะเกมนี้ แล้วผมก็อาจจะโดนศัตรูเห็นแล้วก็ได้ เฮ้ยเห็นแล้วแล้วเห็นศัตรูแล้ว เฮ้ยพื้นที่โล่งๆแบบเนี้ยผมเห็นแล้ว ปุ้ง เนี่ยปารีสเห็นไหมล่ะว่าแล้ว เนี่ยพอจะ บันไซเขาเลยครับบันไซเลย อ๋อพวกคุณสงสัยสิว่า ว่าทำไมการหาเงินในชีวิตจริงมันยากจัง ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันยากมา แล้วนี่มันใคร แล้วนี่อ้าวระเบิดครับระเบิด รถถังผมพังเพราะว่าไอ้ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วหลิวนั่นเนี่ยนะ มาเลือกรถถังใหม่ดีกว่าครับ น้องจะตามมันไปเหมือนเพื่อนเขารู้ว่าถุดไปทางไหนครับ ไม่ มันนำเราแล้ว เหมือนดูเหมือนว่าแมตช์เราเราจะแพ้นะครับ เราแพ้ไม่ได้ครับเราเมื่อไหร่ เอ้าผมเอาเพื่อนชนผมครับ Why you Why you bump me ค่ะ เหมือนกับว่าเพื่อนคันแดงเขาสดมากนะครับมาบัมรถถังครับ ไม่ใช่ครับดำครับดำแปลว่าชนนะครับในภาษาอังกฤษนะครับ นั่นหมายว่าแมตช์นี้ก็จะแพ้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นนะ โอเคงั้นผมขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ